นี่เป็นกรณีของลูกสาวค่ะที่พาพ่อพิการหูไม่ได้ยินวัย 59 ไปร้องเพจสายไหมต้องรอดนะคะหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเข้ามาทำร้ายร่างกายค่ะทั้งเตะทั้งต่อยแล้วก็ใช้ไฟฉายตีไปที่หัวสุดท้ายเนี่ยพ่อต้องเย็บไป3เข็มนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังเจ็บหน้าอกยังหายใจไม่สะดวกยังไม่หายดีเลยแล้วคดีก็ไม่คืบด้วยค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับนาทีที่เกิดเหตุได้นะคะนี่คือบริเวณซอยอ่อนนุช 66 ค่ะขณะที่ลุงพรชัยเป็นผู้พิการทางการได้ยินนะคะก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนี่ก็คือนี่ค่ะถูกกระทำแบบนี้เลย
ครับ
คือจอดรถที่ทางข้ามม้าลายไปเล็กน้อยแล้วก็เดินย้อนกลับมาแต่ว่าระหว่างที่จอดรถเนี่ยมีผู้ชายที่ถือธงแดงกำลังจะเดินข้ามถนนเดินมาหาเรื่องแต่ว่าคุณลุงเนี่ยหูไม่ค่อยได้ยินก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแล้วอยู่ๆชายที่ถือธงเนี่ยก็เข้ามาทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อยอย่างที่เห็นค่ะแล้วก็ใช้กระบอกไฟฉายตีไปที่หัวแผลเนี่ยคือเย็บไป3เข็มนะคะหลังจากที่เกิดเหตุถูกทำร้ายแล้วอาการก็มีเจ็บหน้าอกมีรอยฟกช้ำทั้งบริเวณหลังหูตามลำคอแล้วก็โหนกแก้มด้วยนี่เหตุการณ์เกิดขึ้น3 ทุ่มเศษของคืนวันที่5 มกราคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เกิดเหตุนะคะลูกสาวก็พาไปแจ้งความก็ไปที่พื้นที่สน.ประเวศแต่ว่าคุณผู้ชมผ่านมา20 วันแล้วค่ะคดีไม่คืบหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ตัวคนร้ายด้วยทั้งที่ทางผู้เสียหายเนี่ยไปสืบมาแล้วด้วยนะคะว่าคนร้ายเป็นใครพักอยู่ที่ไหนมีข้อมูลตรงนี้แล้วก็แจ้งข้อมูลไปกับตำรวจแล้วค่ะก็เลยทำให้คืบหน้าล่าสุดคือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะลูกๆเนี่ยพาคุณพ่อค่ะก็คือคุณพ่อพรชัยไปร้องขอความช่วยเหลือกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าทางคดีเพราะว่าลูกก็กลัวว่าถ้าปล่อยไว้พ่อจะเป็นอันตรายอาจจะถูกผู้ชายคนนี้มาทำร้ายอีกช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวนี่ลูกสาวก็โอ้โหหลั่งน้ำตาเพราะว่าสงสารคุณพ่อนะคะเขาบอกว่าเห็นคลิปร้องไห้กับพี่สาวเลยคลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะเพราะว่าสงสารพ่อแล้วก็กังวลด้วยว่าเหตุการณ์มันจะเกิดซ้ำอีกเพราะว่าพ่อก็ต้องไปซื้อของที่ร้านนี้เป็นประจำค่ะ
ถ้าใครพูดกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข้าใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะมีปัญหาใครเราก็เลยวันถัดมาก็เลยไปตามหากล้องเอง
ทำงาน
พอเห็นกล้องคลิปวงจรปิดอะค่ะพี่ก็คือทนไม่ไหวเลยร้องไห้แล้วก็กลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกเพราะว่าพ่อค่ะมันเป็นถนนใหญ่เซเว่นมันจะค่อนข้างน้อยนิดนึงแกต้องแวะเซเว่นนั้นแทบทุกวันค่ะพ่อก็บอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกันค่ะยังบอกว่าทำเกินกว่าเหตุค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้สู้เลยทำไมคุณไม่หยุดตั้งแต่แรก
เจ็บเป็นช่วงนี้ไม่ได้ข้างบน ช่วงล่างไม่เป็นไร แต่ช่วงนี้เจ็บไม่หาย 20 วันแล้ว พูดกับ
เขาไม่ได้จะสู้เลยด้วยซ้ำ แล้วเขาก็อายุเยอะแล้วทำไมแบบคุณแบบถ้าด่ากันหรือว่าเถียงกันอย่างเงี้ยคุณน่ะ น่าจะมีวิธีที่คุยกับเขามากกว่านี้ก่อนที่จะ ทำลงไปอะค่ะ
ส่วนคุณพ่อก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการยังไม่หายนะคะคือจะลุกนั่งก็ต้องใช้เชือกดึงแล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยเชือกหลังจากนั้นเนี่ยคือพอลุกขึ้นมาก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกมากหายใจก็ไม่สะดวกนะคะยังหายใจเหนื่อยอยู่เลยค่ะ
ครับ วันนั้นเจ็บเยอะเลยไหมคุณลุงวันนั้นเจ็บเยอะเลยไหม
เจ็บหลายบอมันนั่น
เจ็บเยอะ หายใจไม่ได้เจ็บช่วงนี้เจ็บเยอะแต่มาเจ็บช่วงนี้ก็ตรงนี้
หายใจไม่ออก
ก็ปวดเวลากินข้าวกินไม่ได้อ้าปาก
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ในนอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้
อืม เจ็บมาก
เจ็บมากใช่ค่ะ
ต้องเอาเชือกผูกดึงขึ้นเวลาลุกขึ้น
โอ้จริงเหรอ
ใช่
เนี่ยค่ะ ก็ต้องช่วยกันตามคดีด้วยนะคะเพราะว่าคนร้ายนี่ทำเกินไปนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรคือทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะฝากตำรวจช่วยดู